สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการ SF TV
สู้กับพี่ฟูแล้วก็
ฟูจิ
ฟูจิสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ แถวแถวทาวน์อินทาวน์เนาะ <laughs> ลืมชื่อ
<laughs> ไม่เป็นไร
เดอะซีน อยู่ที่เดอะซีนทาวน์อินทาวน์นะครับก็ใช่
นู่น นู่น
เราจะมาทานสเต็กที่ร้าน Mr. Steak นะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูว่าข้างในเมนูอาหาร เราไปทานอะไรกันบ้างเนาะที่นี่คือที่ได้ข้อมูลมาก็จะเป็นสเต็ก ร้านสเต็กของสไตล์ไต้หวัน ครับ
แล้วอะไรบุฟเฟ่ต์คะ
แล้วก็มีบุฟเฟ่ต์ในส่วนของเครื่องเคียงนะครับ ก็คือเพิ่ม 30 บาทจากเมนูหลักเนี่ยก็ จะมีเครื่องดื่ม มีพวกเฟรนช์ฟรายมีซุปนะครับ มีผลไม้ด้วยเพิ่ม 30 บาท ก็ เดี๋ยวลองมาดูกันไป
ป่ะป่ะฟูจิ
ครับ ตามมาเลย
ป่ะไป เออ
ครับ
ดูเมนูก่อนได้นะคะ
ครับขอดูเมนูหน่อยครับ
เป็นสเต็กส่วนใหญ่เลยค่ะลูกค้า อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นด้านนี้จะเป็นเนื้อหมดเลยนะคะ ทางร้านจะเป็น à la carte นะคะ แต่ถ้าลูกค้าสั่งคนละที่แล้วบวกเพิ่มคนละ30จะได้เป็นบุฟเฟ่ต์น้ำผลไม้ซุปขนมปังเป็นไฟแมน ส่วนของน้องไม่ต้องสั่งแล้วก็คิดเป็นบุฟเฟ่ต์ฟรี
อ๋อครับถ้าสั่งสองคนนะครับเด็กไม่คิด
ใช่ค่ะ
เอาไหม สองที่ครับ
มิสเตอร์สเต็กยินดีต้อนรับค่ะ
อืม
ค่ะ เขาชี้เองเขาบอกลูก
อืม ตรงนั้นไหม หน้าตรงนั้นไหมข้างหลังมันอ่ะ เอาปะ นั่นอ่ะ โอ้นั่นมันโต๊ะใหญ่ เอาตรงเสานู่นอ่ะ ไป
เป็นโต๊ะด้านในใช่ไหมคะ
เออ เมนูนะครับ ถ้าเป็นจานเนื้อคือเริ่มต้น 230 บาท เป็นเนื้อสันคอ 5 ออนซ์นะครับ เนี่ย แล้วก็ไล่ไปนะครับ ไล่ไป มีเนื้อหั่นเต๋าด้วย 170 บาทนะครับ สูงสุดก็คือ 500 นะครับ นี่ก็คือเลือกได้ 2 ซอส นี่นะครับ มีซอสเห็ด มีให้เลือก 3 ซอส แต่เลือกได้ 2 นะครับ มีซอสเห็ด ซอสพริกไทย ซอสเกลือ นะครับ แล้วก็จะเพิ่ม ซีฟู้ด add เข้าไปก็ได้นะครับ ก็อีกด้านนี้จะเป็นพวกเมนูที่เป็นข้าวนะครับนี่แล้วก็มีสเต็กหมู มีสเต็กไก่ สเต็กปลาแซลมอน สเต็กปลาแซลมอนนี่ 290 สเต็กแกะ สเต็กปลาดอลลี่นะครับ ก็ไม่มีไต้หวันเทปัน 120 นะครับ ไม่มีเครื่องเคียงอื่นๆ มี add เนื้อเข้าไปได้นะครับ add เท่าไหร่ก็ได้นี่ ราคาตามนี้ add on สเต็ก add ซีฟู้ดนะครับ ก็มี appetizer นะครับ แต่อันนี้คือ เราไม่ได้สั่งเพิ่มนะก็คือเพราะว่าราคา 30 บาทมันจะรวม ที่เป็น เฟรนช์ฟราย น้ำ แล้วก็ซุปแล้วก็เครื่องดื่มแล้วนะมีผลไม้ด้วยนะครับ Mr. Steak
ร้อนขอบคุณ เป่าก่อนลูก หายแล้วแล้ว หายร้อนยังป้อนมามาด้วย อันนี้ร้อน ร้อนอยู่เหรอลูก อันนี้ร้อน
โซนเครื่องดื่มนะครับ เป็นน้ำอัดลม ก็เป็นพวกเครื่องดื่มชงครับ มีเหมือนเป็นเกล็ด เครื่องดื่มเกล็ดน้ำแข็งด้วยนะครับ เป็นเปรี้ยวๆ อันนี้เป็นซุปนะครับ ผลไม้นะครับ มีให้หยิบก็คือแตงโม แคนตาลูปฝรั่ง
ยักษ์กู ยักษ์กูกูทำเปล่า
ขอบคุณนะครับ
มาแล้ว
ขอบคุณครับ
เก่งมาก
เก่งมาก
เอาไว้บนพื้นทำไม
เดี๋ยวมามีช้อนของเขา
เออร้อนร้อน
อันนี้คือ โอ้โหกินทุกอันเลยเหรอลูกร้อน หายร้อนแล้วลูกร้อนร้อนวางไว้ลูกหายร้อนแล้ว ไม่ใช่วางไว้ตรงนี้ เอาอันนี้จิ อันนี้ นี่จ้ะเอา happy เนี่ย ไปไหน ขอบคุณครับ ขอบคุณ อ๋อเป็นไฟไม่ต้องใช้ช้อนลูก ใช้อันนี้ลูกกิน ฟูจิเดี๋ยวฟูจิเป็นไฟพอก่อนนะลูกนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องกินข้าวแล้วลูกเก่งมาก ขอบคุณค่ะไม่จับช้อนเลยนี่ไม่ใช่ นี่ เลย ร้อนเปล่า ระวังร้อนนะ เดี๋ยวให้มามาชิมก่อนร้อนไหม ร้อนอยู่
ก็ทานกันเสร็จแล้วนะครับ อร่อยไหมลูก อร่อยเนาะ
อร่อยค่ะ
ก็อร่อยดีนะครับ เป็นสเต็กสไตล์ไต้หวัน ก็เนื้อผมสั่งจานเนื้อเนี่ยก็คือเนื้อมันนิ่มดีนะครับ แล้วก็ พนักงานบริการดี
ใช่ค่ะ
ครับ ก็คือคอยดู เหมือนเราขาดเหลืออะไรเขาคอยดูแลดีมากเลย
refill ไม่อั้นจริงๆอ่ะ เติมให้ต ลอดนะ
ถ้าสนใจก็ตามพวกเรามาทานกันได้นะครับ ที่ร้าน Mr. Steak อยู่ที่ The Scene Town in Town นะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่คลิกเข้ามารับชม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ฟูจิบ๊ายบายสวัสดีก่อนครับลูก สวัสดีครับก่อนแล้ว อ่า
ทำโชว์หน่อย
ออมช่วยหน่อย อืม
ขอบคุณครับ <laughs> ใช่ไม่ใช่ ไม่เป็นไรครับ